เธอเคยบอกว่าฟ้านี้ช่างมืดมน จนฉันเกิดความสับสนขึ้นในใจ ตอนเดียวกันนั้นท้องฟ้าของฉันเริ่มสดใส มีเธอใกล้ๆเธออาจไม่รู้ตัว วันคืนผ่านพ้นรัตติกาลหลายราตรีในคืนนี้ฉันคิดถึงเธออีกครั้ง รอเพียงเวลามีไหมสักคราได้พบกันอาจเกินฝัน เก็บเอาความทรงจำที่ดี ขอฟ้าให้ฝนลงมาฉันล้างน้ำตาที่มันไหล ฉันลองเปียกปอนทั่วกายที่อ่อนไหว ลบล้างความเศร้าเก็บซ่อนอยู่ข้างใน ให้จำเรื่องราวที่ดี ของเธอไว้ แม้ไม่ได้รักกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมานั้น ครั้งหนึ่งฉันได้พบเธอ วันคืนผ่านพ้นรัตติกาลหลายราตรีในคืนนี้ฉันคิดถึงเธออีกครั้ง รอเพียงเวลามีไหมสักครั้งได้พบกันอาจเกินฝัน เก็บเอาความทรงจำที่ดี ขอฟ้า ให้ฝนลงมาฉันล้างน้ำตาที่ไหล ฉันลองเปียกปอนทั่วกายที่อ่อนไหว ลบล้างความเศร้าเก็บซ่อนอยู่ข้างใน ให้จำเรื่องราวที่ดี ของเธอไว้ แม้ไม่ได้รักกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมานั้น ครั้งหนึ่งฉันได้พบเธอ เธอรู้ไหม ว่าฟ้าวันนี้มันเปลี่ยนไป เป็นสดใส ครั้งหนึ่งฉันได้รัก เธอ
แน่สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่
สวัสดีครับครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับไปครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีทุกคนครับ
อลังเหรอ
วันนี้เยอะแยะ
อลังเหรอ
คนมากมายพ่อนี่มาแยะกันตึงเตื้อพ่อกว่าจะมาลบใครได้นะกว่าจะนัดสมาชิกได้เนี่ยแสดงว่า EP นี้ต้องพิเศษที่สุดพ่อ
แน่นอน เพราะว่าทุกคนจะจำหน้าจำตาได้แล้วแต่ละ episode นะครับ เดี๋ยวจะคือเจาะทีละคนกันแล้วกันว่าเป็นไงบ้าง
อย่าลืมนะตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับ Where is Where Where Channel ครับผมกับรายการแคมป์เปี้ยครับพ่อ
ใช่
EP นี้มีชื่อตอนว่าแคมป์ตั้งโต๊ะเงี้ย
ตั้งโต๊ะ ตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะ
ตั้งโต๊ะนั่นแหละครับเนื่องจากด้วยเขาเปลี่ยนนะพ่อเนาะก็เลยปรับเปลี่ยน location พ่องไปแคมป์แต่พ่องไปสวนลูกเจี๊ยบพ่องเนี่ยไปแคมป์บ้านเพื่อนไปแคมป์ไหนก็ของ
ข้างบ้าน
อ๋อ
ข้างบ้าน
แคมป์ข้างบ้าน
ล่าสุดนี่นะล่าสุดนี่แปลกนะต้องตัวมาดูเลยเพราะว่าข้าง่บ้านจะมีไอ้น้อยนะครับ
แน ครับผมเนื่องด้วยสถานการณ์ตัวครับก็เลยจำลองแล้วก็ตั้งเป็นห้องว่า set up สถานที่ของมาใหม่แน
เขาก็พยายามจะ
่
save ในเรื่องของการอยู่กันหลายๆคน เพราะว่าตอนนี้เขาก็ดูแลตัวเอาเอง
ครับ
ทุกคนต้องดูแลกันเองนะครับ
ใช่ครับ และทุกคนได้ผ่านการตรวจโควิดเบื้องต้นมาแล้วตัวเองนะครับผมนะฮะสวัสดีกันก่อนครับไอ้หนุ่มครับเจ้าของสถานที่สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดี
ครับไอ้
นี่เจ้าของสถานที่
ครับสวัสดีครับ
หนุ่มครับและ
ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เสือใหญ่ไก่อบฟางนะครับ
แน
อันนี้ตั้ง่แต่ episode ที่ 2 นะครับ
ปะกันแล้ว
บ้านเพื่อนเนาะ episode 2บ้านหนุ่ม
บ้านเพื่อนใครบ้านเพื่อน ลืมมาได้เลยไอ้เจี๊ยบสวัสดีครับ
สวนลูกเจี๊ยบครับป่าซางครับ
ครับ
ป่าซางครับ
อันนี้ครับมันจะปาไปไหนมันจะปาไปที่เงียบๆเพราะอย่างครับ
ครับ เพราะสาวมันหุยดังครับ เบา
<laughs> คอนเซปต์
โอเคเดี๋ยวไอ้เจี๊ยบมาน้าน้อยสวัสดีครับสวัสดีครับน้าน้อยนี่ คือต้องบอกเลยว่าเป็นบุคคลพิเศษเนาะ
เพราะว่าอย่างว่าบางคนอาจจะรู้ว่าน้าน้อยไอ้น้อยเป็นอย่าง ต้องเข้าไปดู episode 8ของจริงของแท้
แน่ โอเค
แต่วันนี้นะ
ครับ
วันนี้นอกจากจะฮ้องเพลงนะ มาเป็นกรรมการเดี๋ยวเบิร์ดจะบอกรายละเอียดว่าจะมีอย่างบ้าง่เพื่อไอ้น้อยเป็นกรรมการ
แน ด้วยความพิเศษที่วันนี้เรา เชิญพี่เจี๊ยบมากับพี่หนุ่มมานะครับ
ครับ
วันนี้ไอ้เจี๊ยบจะมาต่อยล้างตานะครับผม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขออธิบายก่อน ถ้าตัวมาเนี่ย
เออ
episode ที่6เนี่ย เจี๊ยบมันยะอย่างนั้นผมแบบ แค่อยากกินอ่ะ วันนี้ก็ต้องมาล้างตาเดี๋ยวจะเพิ่งเบิร์ดไล่รายละเอียดให้ฟัง
วันนี้จะมีการแข่งขันระหว่างไอ้เจี๊ยบกับไอ้หนุ่มด้วยการทำไก่อบฟาง
ฝ่า ย ระหว่างฝ่ายน้ำเงินกับฝ่ายแดงนะครับ
โอ้สบายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนยัง
เอาผมมาล้างตา
ครับ
กับเจ้าของฮ้านเสือใหญ่ไก่อบฟาง
ฝาก
แล้วมาแข่งอะไรยัง
มาแข่งเอาถ้วยกันไอ้
ไม่ใช่แข่งเมนูเหรอ
ไก่อบฟาง
ไก่อบฟาง ก็จะเหลือไหมครับ
เดี๋ยวเขาต้อง
อ๋อ
มีไม้เด็ด
ต้องมีกะมีเคล็ดลับกะ
กรรมการอยู่นี่
ฟังเตื้อฟัง
นี่
กรรมการอยู่นี่
เตื้อ
เนี่ยเจี้ยกรรมการ
เดี๋ยวผมฝากตั๋วไว้ก่อนนะครับก่อนแข่ง
ฟังเตื้อฟังเตื้อ
โอ้โอ้ฝากครับฝากครับ
สบายแล้ว สบายแล้วอ่ะแล้วเขาไอ้ มีวิธีแหละไอ้เตรียมอย่างมาห้องวันนี้
เป็นความลับ
นี่ความลับคือไม่ได้เตรียมอย่างมาสักอย่าง
มี
นี่
มีไหมเนาะมี
ใช่
เดี๋ยวไอ้สัมภาษณ์หนุ่มเพราะว่าเปิ้ลไก่อบฟางแล้วแต่วันนี้หนุ่มทำกับข้าวเลี้ยงกล่องมาด้วยเนาะ
จริงๆจริงๆนะไอ้เฮาบ่ต้องไปหวั่น เปิ้นก็บ่ได้ย่างเมินละเฮาก็บ่ได้ย่างเมินเฮาก็ย่างไปเมื่อ
ครับ
EP ที่แล้วฮะไอ้เปิ้นบ่ได้ย่างไปเป็นปีแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่บ่ได้ย่างเมินละ
ครับผมย่างไก่ดำ
ฟังเตื้อฟัง
ใจเย็น
แค่อยากกินไก่อบฟางตั้งแต่ episode 6แล้ว
แล้วเฮาก็เลยว่า ถ้าจะทำจะยำอย่างให้เจี๊ยบมันออกมาสวยงามเนี่ยมันต้องมีอย่างกดดันสักนิดหนึ่งนะก็เลยเป็นการทะเลาะกันเกิดขึ้นเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ มันจะได้นุ่งนิ่งนุ่งนิ่งโตยมาดูรายการเขาแล้วกัน
โอเคพ่อแล้วกันเดียวเอาอยู่ในช่วงของการทำอาหารละเดี๋ยวเรามาแยกกินกันดีกว่าเนาะไอ้หนุ่มพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ไอ้เจี๊ยบ
ไอ้เจี๊ยบ
พร้อมมากครับ
เสียงมันอ่อย
พร้อมมากครับ
อันนี้พร้อมจิ้มเหรอพร้อมทดสอบ
ๆฮะ ใช่ใช่คณะกรรมการไอ้น้อยกลับมาแล้วเปล่า
แต่เมนู ผมเตรียมไอ้เครื่องปรุงมันน้อยหนึ่ง เป็นเคล็ดลับที่ผมบอกใครไปได้ตัว
นี
โอ้โห
่
รับรองฝรั่งหุย
นะแล้วมันจะดำอย่างเขาแล้วเหรอ
เชื่อผม ผมเอามีดหม้อทามาครับ ยังครับเดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวต้องรอดูแล้วดู
เออเออ
ดูครับ
น้าน้อยแล้วหลักการตัดสินของน้าน้อยนี่จะมีอย่างห้องอ่ะ
มันต้องใช้จิตวิญญาณ
เออ
นะฮะ
มันต้องใช้เชิงศิลปะ
ครับ
อารมณ์ของลิ้นในความรู้สึกอันแรกความรู้สึกก่อน
อืม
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 ความรู้สึก
อืม
ความรู้สึก
อืม
อืม
แค่วิธีการทำนี่นะ
ครับ
อืม
ลำไปเกิงแล้ว
นี
ครับ
นอกนั้นใช้ความรู้สึก
่
แล้วจะมีเรื่องของถ้าผมไปถ่าย
อาหาร ครับ
สองเชฟเนี่ยนะ
ครับ
ทำห้องครัวเนี่ยจิตวิญญาณจะออกมาเนี่ยมันจะมาแบบ จิตวิญญาณมาจะเห็นแล้วมั้ง
เห็นเลย
มีคะแนนพิเศษก็คือว่าแบบแปลงอร่อยแล้วแปลงแบบดุเดือดแบบมี
มี
entertain เนี่ย
ทุกอย่างนะครับอาหารที่จะอร่อยนะครับ
อืม
ครับ
อืม
ทุกอย่างนะครับที่สำเร็จนะครับ กินข้าวเลยครับตุ้มมูกันโดยเฉพาะงานเลี้ยงนะครับ
อืม
ครับ
อืม
ลาบลำเต็มที่นะครับ
อืม
แต่ที่มาด้วยกันนะครับ
อืม
ใช้ความรู้สึกอารมณ์
นี่
อืม
ร่วม ปุ๊บ
สบายแล้วเจี๊ยบ
มันอร่อยมากมันจะ
เขาว่าเจี๊ยบออกลีลาเนี่ยเออ
เดี๋ยวก่อน พ่อ อันนี้เอาเจอผีบ้ามาตัดสินนะแต่
สบายแล้วเจี๊ยบ
มันถึงบอก
วางฟาด
ตัวเก่าว่าเป็นคนผีบ้านะครับผมโอเคเดี๋ยวไปอยู่กันในช่วงทำอาหารกันครับต้นกันไปครับผม
ใช่ เดี๋ยวตัวไป
มาครับผมมาอยู่ในช่วงทำอาหารไอ้เจี๊ยบทีมเฮาเนี่ยยังไงเนี่ยไก่เฮาหรือไก่นะไก่พันธุ์เหมือนเดิมเนาะ
ใช่แต่ว่าพันนี้1,200 กิโล พอแล้วพอแล้ว1,000 กิโล
เออคือมันตัวใหญ่ขึ้น
ใช่
โอ้มาอย่างเงี้ยในต่อเนี่ย
เออเดี๋ยวนะ
เออเอาขึ้นดีๆขึ้นดีๆ
นวดมาก่อนคลายเครียด
อ๋อไข่เครียดไก่ โอเค
นวดนะ เฮ้ยเดี๋ยวยัง
เออ
เริ่มมันก่อน
เดี๋ยวดูทีมพุ่นบอกหัวสูตรเขาหรอกเขาเนี่ยอะไรเขาเคล็ดลับเนี่ยเอ
เอาถือว่าบอกสูตรนั้น
อ
ของมันไม่แน่นอนเจือไหมฮะเพราะว่าเดี๋ยวไอ้โจรมันไปกินเบียร์
แม่เนาะ
ไปกินนั่นแก้วอันนี้แหวนแล้วก็ปลามันไหม้ควบคุมไม่ดีอ่ะใส่เลย
จะพยายาม
นี่อะไรก่อน
เหมือนแล้วไม่ได้ เหมือนแล้วไม่ได้
จัดไปน้องจัดไป
เผาเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนะ พริกเขาให้นะ
เดี๋ยวก่อนนะอืม
พริกเขานี่เขาเตรียมมาอย่างดีอ่ะนะ
โอ้นี่
โอ
ซับ้มาเลยซับมาเรียบร้อยเลยนะครับซับมาเรียบร้อยเลย
โอ้ที่ต่ำ มาปั่นมาแบบโอ้เป็นขนาดเลย
เพราะว่าไข่เคยมาที่ไอ้เสือใหญ่โตฟางนะจากหูรสชาติดี
ไก่ครับไก่เมืองขนาดตัวพอดีครับ
อือหือ
ตัวพอดีพอดีเลยไงล้ำกว่ามันเดี๋ยวมันจะ
อืม
บะซุกเนาะ
อืมอืม
เราไม่ธรรมดานะข้าวหม้อ ใช่
หม้อของไอ้เจี๊ยบของแท้ต้องเป็นหม้อหูดำนะ
อ๋อโอเคไม่ผวนไม่ผวน
โอ้
โอเค สูตรกับบะหมี่อย่างเยอะครับ
ครับผมเริ่มจาก
เริ่มจากผมใส่น้ำมันงาก่อน
โอเคนะได้มาทำเลย
ใส่ไปสักเดี๋ยวประมาณนิดนึงครับ
อืม
แล้วก็เพิ่มความ กลมกล่อมเค็มๆเข้าไปก่อนนิดนึง
ครับ อืม เนี่ยไอ้ เปิ้นกระซิบมานะว่าของรางวัลเปิ้นนี่ของดีเลยนะไอ้
นะ
ถ้าชนะนี่ได้เขียงนะไอ้
นั่นแหละครับผมก็เลงอยู่ ถ้าจะลักครับ เจ้าของสถานที่เป็นแปลงเคียงขาย
เออ มาโอ้โห
เดี๋ยว
การต้มเขาต้องแบบนี้เนาะ
คือใช้ความรู้สึกฮะ
นี่
รู้สึก
ที่ขับ
ว่ามัน
กูเลือกข้างเห็นกันเร็วๆนะ
เดี๋ยว เอาอันนี้จะเอาคัดเหรอคัดอ๋อไม่คัดโอเคครับ
มาขั้น เอามา
โอเคครับอันนี้ผง
ผมปรุงรส
โอเคครับใช่ผงรสดีก็ได้
ผงฟ้าไทยก็ได้
แล้วห้ามบอกใครว่าผมมีสูตรลับอยู่สองสูตร
โอเคโอเค
ถ้าบอกเสร็จแล้วเขาจะตันมึงนะ
นี่เอามา
สูตรนี้เป็นน้ำอมฤต
นี่
อมฤตมันจะมีฟองหน่อยๆ อันนี้ห้ามบอกเนอะครับเดี๋ยวเขาไปทำขาย อันนี้นะฮะอันนี้สูตรเนี้ยมันจะมีน้อย เบิร์ดหยุดก่อน ฟังกูไม่ใช่ฟังพี่
เออ
นี่
ฟังกูก็ได้
ฟังง่ายฟังง่าย อันนี้ ผง
อือ
ฝรั่งหุย
ฮะ
ผงฝรั่งหุย
ผงฝรั่งหุย
เดี๋ยวเฮาทำเสร็จเดี๋ยวคือฝรั่งมันหุยไม่ใช่คือฝรั่งจริง โอเค
หาได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเบาๆเดี๋ยวเขาจะได้ยิน
ต้องกับเจี๊ยบมันต้องมาใกล้หัวไอ้เจี๊ยบ
โอเคครับ
เอาไปก่อนใส่น้ำเลย
ตอนนี้เป็นสูตรลับ
เดี๋ยวยืมครัวยืมครัวยืมครัว
โอ้ อันนี้สีน้ำเงินมา ไปไอ้เบิร์ดไปนี่เลย เอาเลยเอามาเอา
ได้
มา
ไปยืมกำเดียว
เอามา ออกไปหญิงออกไปเลยหญิงออกไปไปไก่
อันขับไปปิ้งกันแล้ว
ยัง ห้ามไปบอกมัน
ของต้องมีก็ เอาพริกที่เตรียมไว้นะครับ
เมื่อ ยัดเข้าไป
ไหนไหนยัดตังใดยัดตังใดขอ
ไหนพ่อส่งเหรอ
ยัดก้นมันครับ งัดตูดมันครับงัดเข้าไปครับ
อ๋อตรงนี้นะครับฮะตรงนี้นะครับฮะ
ครับงัดเข้าไป งัดไปในตูดมันนะครับล้วงลึกๆนะครับ
ฮะ
เออนั่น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 
ล้วงครับ
ยัดเข้าไป
ต้องล้วงเลยนะครับ
ไหนไหนครับกรรมการว่าอะไรครับกรรมการ
กรรมการ
อันนี้มันคืองานศิลปะเหมือนกันเนอะมันเรื่องอาหารคือเรื่องจิตวิญญาณเลยเ
ไหน
โอ้โห
ป็นเรื่องของความศิลปะ
ครับ
ยัดเข้าไปหมดครับหูมีไหนเขายัดหมดเลยครับ
นี่
ประเดี๋ยวนี้
นอกนั้น
ขนาดกินยังหอมนะประเดี๋ยวนี้นะเนาะ
หูและรูปไร้ตัวนะครับ
<laughs> ฮะมัน
กำเดียวกันเนอร์กำเดียวก่อนมหากาบมหากาบ
มหากาพย์ครับอาจารย์
วันนี้ผมไม่ได้ใช้ไก่ลูกครึ่งเนอะ
เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆผมพลังหุย
ผงฝรั่งหุย
นี่
วันนี้ ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ใช้ไก่ลูกครึ่ง
อ่ะ
คือไก่ดำผสมไก่ขาวเนาะ
เบี่ยงในคราวนี้เขาต้องแก้มือให้ได้ไอ้
ใช่
ต้องประสบความสำเร็จ
วันนี้ต้อง perfect
โอเคมาตามครับ
perfect ต่อไปครับ
เรามีวิธีอะไรต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวลืมไป ยะ เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวเราจะไปย่างกันละ เดี๋ยวเจอกันครับ
ห้ามบอกผู้แข่งงูนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะลองไปเผากันครับผมนะฮะลองไปอบฟางกัน
ครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ
เจอกันเจอกันเจอกัน นี่ไก่ไอ้โหน่งนี
กรรมการมี่เพนะครับ อันนี้กรรมการตอนจิ้มและตัดสินอยู่ที่คนนี้นะครับเนอะ
สีน้ำเงินกันแล้วสีน้ำเงินมาลงขวดเสื้อ
เดี๋ยวก่อนก้าเปิ้นมีเคล็ดลับของเปิ้นกะ
แดงมันลงขวดแล้ว
เจี๊ยบเขาจะได้ตอนไหนให้
อ๋อไก่ผมเครียด
เนี่ยครับ
ผมกำลังนวดให้มันอยู่ครับ เส้นมันยืดเส้นมันยืด
ไก่เส้น
ผมใช่จก
ไก่เส้นนี่น่ะ
ใช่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 เนี่ย
คุณน้องว่า
ไก่สปาเนาะ
ไก่เทอราปี
อย่าบูลลี่ผมอะ อย่าบูลลี่ไก่ผม กำลัง
นี่ครับผมทีมแดง ยังไงครับไอ้
โอ้ฟุตโมงนะครับ
มันนั่นนั่นนั่นแน่ มันมีมงมีมงบ่าเฮ้ย มา นี่คือปีบของเรา ปีบทองดำ
เอ้า นั่นปีไปใช่เหรอ
ปีบหอมปีบหอม
ฮะ ก็มันมีสองใบแล้วมันมีไหนเห็นไหม ฮะ
ไอ้เจ็บไอ้เจ็บ
ตายละ
ไอ้เจ็บ แฮมทีมปีบหายเว้ยเจ็บยังไงน่ะ
น่าปีไอ้หายไปไหนเนี่ย ตายละ โอ้เล่นกันขนาดนี้เลยเหรอ
ได้มีปีบรูทั้งแกนฮะปีบรูอะ
นี่ นี่
เอาไป
นี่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 ได้
โอ้ตายละไปใจยังอ่ะโอ้โดนแล้วเนี่ย
แล้วแบบ
โอ้ตายละ
โอ้มีกล้ามมีกล้าม
บินกันพี่มันบินก็บินได้ก็เดี๋ยวเนี่ย
มีกล้าม เดี๋ยวครับมันมีกล้ามดูครับ ผมนวดมาแล้วผมนวดมาแล้ว
เอาพร้อมแล้วก็
จัดครับ
กรรมการ
กรรมการมาดู เอาใหม่ ต้องเอาใหม่ไหม
สบายละ
เอาอย่างมาตัวเองเนี่ย
เขาห้องละพอเขาเลย
จนแก้วจนแก้วโอ้
สบายพอมาก่อนพอเขาก่อน
เออนะพ่อเขาอย่างเงี้ยได้นะ
ใจเย็นๆนี่แหละ
บีบความ
ปี๊บเป็นความละ
บีบความ
เอาละเอาละเริ่มนี่คือความประมาทนะก่อน
หนึ่งใดน่ะ
โอ้โห
นี่คือวิธีการของเรานะครับ
ครับต้องปืนต้องแน่นครับ
เข้าใจ
มือตรงนั้น
อันนี้คือขวย เอาใหม่ขวยไว้ตรงนี้เนาะ
เฮ้ย
โอเคไหมวางเลยวางเลยวางเลย
433 433 433
ไป
เอาหลังแน่นไปก่อน
ตรงเว้ย
เอามาจับเอาวางแก้ว
โอเค
ไปดูที่คุณเลย
โอเค
มงชิงมงชิงมงมาละมาแล้วคือ
มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว
ไปไก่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 
เดี๋ยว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  ไปยุ่งอย่างกับปีเปิ้ลโอ้เนี่ย
ไปไก่ เอาดีๆนุ่มวางดีๆจับให้มันดีๆให้มันงามๆเปลี่ยนหรือยังจริงยัง
ดำผมเลือกผิดครับ
โอ้มันมาเคียวห่อ
เดี๋ยว
มันมาเคียวห่อ
อิงไรเนี่ยคิวกันนะ
เขาเคียวห่อเนี่ย
โอ้
เอาดีๆเอาดีๆ
มาจีเรามาจีพร้อมกันจีพร้อมกัน ไอ้เจ้า
พอแล้วครับ
เออนี่
ไม่ครับ
ครับ
เนี่ยทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผล ว่ามันจะเป็นอย่างไร
แน่
ระหว่างสีน้ำเงินกับสีแดง
สีแดงเฮาเนี่ยพ่อโอเค
ไอ้เบิร์ดเริ่มย้ายค่ายแล้วครับ ครับชม กองไฟครับเดี๋ยวเจอกัน
โอเค เดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับมาลองมาดูกันครับผม
คณะกรรมการ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันกับ
ปีเตอร์ โจร
Wat? Proost.
อ๋อโจรโจร
Oh, oké.
เขาแข่งไอ้นึ่งไก่ไอ้งูเรื่องก็
Ik zit hier voor een test voor de kippen.
เออนะสองตัวหูเรื่องก็สองตัวน่ะ
Ja, maar dat weet ik niet.
โอ้สองตัวน่ะหูเรื่องก็
Alampelampeloa.
ห้าก็หมูแล้วป่ะเออห้าก็หมูแล้วครับเออเนาะ
บ่เคยรู้เลย ว่าช่วงเวลาที่แสนดี มักจะมีคนที่แสนดี คอยอยู่ ใช้ช่วงเวลากับเรา ทำให้เกิดความสนุกสนาน ทำให้เกิดการบันทึกไว้ในความทรงจำว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เรามีความสุขที่สุด EP นี้ยังบ่จบเด้อครับ รอติดตามกัน EP หน้า วันหน้าวันตาค่อยเจอกันแหม ขอบคุณครับ